ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณค่ำคืนวันนี้ บรรยากาศนะก็มีความอบอ้าว นะมีอากาศ เป็นในทางนิ่งๆร้อนๆก็ทำให้นึกถึงเรื่อง ธรรมชาติของลมนะครับลมเหนือและลมใต้ สิ่งที่เราใช้ชีวิตในสภาพของ พื้นที่คนไทยในประเทศไทย ของเราในภาคกลางเราจะเห็น กันว่าลมสองชนิด ที่เราพอจะรับทราบรับรู้เป็นธรรมชาติ ว่าลมทั้งเหนือนั้น มาจาก ทำให้อากาศของ การใช้ชีวิตลมจะเย็นนะครับและลมเหนือลมหน้าหนาวจะเป็นลมเย็นๆใช่ไหมทำให้เราสัมผัสแต่โบราณโบราณ กันมาหน้าเทศกาลเกี่ยวข้าว เราจะเห็นว่าโบราณ จะทำไร่ทำนากันโดยธรรมชาติ เมื่อลมหนาวโชยมานะลมทางฝั่งเหนือเนี่ยโชยมาก็แสดงว่า อากาศจะหนาว และสมัยอดีตนั้นก็จะมีสภาพหนาวมากหนาว จนกระทั่ง เนื้อตัวนี่แตก นะครับ สมัยผู้พูดตอนเด็กๆนะครับถ้าลมเหนือมาเนี่ย เราชาวบ้านนอกเราจะใช้น้ำมันปู นะครับเอามาทา ส่วนที่จำข้อต่อต่างๆข้อเท้าข้อมือ นะปากเนี่ยแตก นะเลือดซิบๆนะครับอันนี้คือ ที่เราได้สัมผัสบรรยากาศโบราณกัน นะครับสมัยปัจจุบันถ้าเป็นลมเหนือมา ก็แทบจะไม่ได้แตะต้อง บรรยากาศความหนาวเหมือนอดีต นะครับคราวนี้ จะเห็นว่าโลกเราก็มีสภาพ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่สามารถจะถือความ เป็นธรรมชาติตามเดิมได้อีกต่อไป นะครับสิ่งนี้ที่ต้องพูดถึงเรื่องลมทางเหนือมา เราจะเห็นการ เป็นไปโดยธรรมชาติอันแท้จริง นะครับที่ ไม่สามารถที่เราจะ บอกกล่าวหรือให้คนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสแตะต้อง ถึงธรรมชาติของภาคกลาง บ้านเรานะครับ และเนื่องจากว่าผิวโลกเราน่าจะมี การ ทำลายป่ากันมาก แล้วก็ธรรมชาติที่เรานำขึ้นมาใช้ บนผิวโลกเราก็น่าจะมีส่วน นะครับพวกน้ำมันต่างๆก็น่าจะมีส่วน เนื่องจากว่าผิวโลกเรามีความร้อนมีสภาพการแปรปรวน จน แตะต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเองณปัจจุบันแบบนี้ผู้พูดได้ดูว่าการที่เรา เห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงนะทางฝั่งเหนือนี่ชัดเจนมาก ใช่ไหมไม่ค่อยมี สัมผัสแบบเดิมๆไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นลมโชยทางใต้เนี่ยนะครับ ลมใต้หมายถึงลมที่ หน้าร้อนเนี่ยนะครับ ลมใต้ก็จะขึ้นมานะ ขึ้นโชยขึ้นมาทางฝั่งใต้ ให้เรารู้สึกได้เหมือนกันนะครับว่ามีสภาพ เขาเรียก มี เอเรื่องตอนกลางวันลมใต้เราจะมี เหมือนลูกเหมือนลูกไฟเหมือนลูกเรียกเหมือนลูกไฟสมัยก่อน ที่เราแตะต้องกันนะครับ เป็นมองออกไปกลางแดดเนี่ยจะเป็น เป็นลูกลูกๆลักษณะเปลวไฟเปลวความร้อนนะครับ แต่ด้วยเหตุผู้พูดเองมาใช้ชีวิต ทางภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าสมัยใหม่ ที่เราได้สัมผัสลมใต้กันก็จะเป็นลม ธรรมชาติไม่ได้ร้อนแรงเหมือนสมัยอดีต นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกเรามีการเปลี่ยนแปลง ในสมัยปัจจุบันแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตในกระแสโลกปัจจุบัน เราจะอิงตามอดีต นั้น ก็ไม่ได้เหมือนสมัยอดีตเสียแล้วนะครับ เราต้องมาช่วย กันพัฒนาธรรมชาติ คือการปลูกต้นหมากรากไม้นะครับเอาไว้ในบ้านในเรือน ที่เราพักอาศัยก็ดีนะครับ คือ จำเป็นมากหน้าร้อนบ้านเราจะมี ความร้อนมากทีเดียวณปัจจุบันแบบนี้ ผู้พูดเองก็คำนึงถึงธรรมชาติที่จะต้อง อนุเคราะห์แล้วก็ทำให้บรรยากาศนั้นดีขึ้น จึงได้ปลูกต้นไม้เอาไว้ รอบๆบ้านนะครับ เพื่อจะได้บรรยากาศของอากาศที่ ดีแล้วก็จะต้องมี น้ำนะครับเอาไว้ ทางฝั่งใต้นะครับ ของตัวบ้าน แต่ก็เป็นด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งจะทำให้ ช่วย บ้านนั้นร่มเย็นขึ้นเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าจำเป็นมากที่เราจะต้องใช้ การพัฒนาการตามโลกยุคใหม่ๆนะครับ นั้นไม้ใหญ่เนี่ย ที่เรา บอกกล่าวถือสากันเนี่ยก็คือต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามต้องปลูกให้ห่างบ้านนะครับถ้าปลูกใกล้ชิดบ้านเนี่ย เวลาเขาล้มเนี่ยรากแก้วเขาไม่ค่อยมีนะครับ ล้มเนี่ยจะเห็นว่าเป็นราก แผ่บนเท่านั้นเองไม่มีเดือยไม่มีตัวแกนกลางของ รากต้องให้ห่างบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดลม พัดก็ดีเนี่ยพัดแรงๆก็ทำให้โค่นล้ม ได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นปกติแล้วผู้ผู้จะใช้ ปลูกต้นว่าเนี่ยนะครับก็ถือว่าต้นที่ มีราก ยาว นะครับ ต้นว่าต้นสะเดาเนี่ยนะครับต้นไข่เน่าอะไรก็ยังดี นะที่เห็นว่ามีรากแก้วยาวๆนะครับ เนี่ยขนนก็ปลูกต้นจันทร์ต้นอะไรบ้างเพราะว่าจะได้ กลิ่นหอม สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการใช้ชีวิต โดยธรรมชาติ ของบรรยากาศนะทั้ง การเปลี่ยนแปลงของโลก แต่สิ่งที่สำคัญที่ผู้พูดได้มองดู การใช้ชีวิตนั้นก็เป็นเรื่องของการ รักษาใจ นะครับจะเป็นบรรยากาศ ซึ่งอดีตเคย ได้รับลมหนาวทางฝั่งเหนือ แล้วก็ในอดีตก็เช่นกันเราก็จะรับลมร้อนในฝั่งใต้ แต่ณปัจจุบันอย่างนี้ เราจะเห็นอาการเดียวก็คือความร้อน นะไม่มีบรรยากาศเย็นๆเหมือนสมัยอดีต ให้เราได้สัมผัสกันเสียแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้อง มาพูดจากันในเรื่องความไม่เที่ยง ความที่ยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่ได้ จึงเอาพระธรรมมาพัฒนาใจ ของพวกเราพุทธบริษัทสี่ด้วยกันนะครับ ถ้าเราใช้พระธรรม ของพระรัตนตรัยเอามาประคับประคองกำลังใจ เราก็จะทุเลาเบาบางเรื่องอาการหงุดหงิด จากธรรมชาติที่แปรปรวน นะฮะแต่จะมีสภาพ ปรับกันยากทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บกัน เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ การที่เรา ทุรนทุราย กันเป็นส่วนมากในเรื่อง ไปหาที่สัพพยะมากขึ้น นะครับเดินทางท่องเที่ยว ไปพักอาศัยตามที่แหล่งบรรยากาศที่เรา คาดหวังนะจะชอบบรรยากาศเย็นๆเราจึงมีการโคจรกันไปตำแหน่งต่างๆแต่ที่เราได้ดูแล้วในยุคปัจจุบัน ในบรรยากาศร้อนชื้น เหล่านี้ก็แตะต้องยากเหลือเกินนะครับอากาศเย็นๆไม่ได้มีโอกาสจะให้เราได้แตะต้องกันเหมือนสมัยอดีต นะครับสมัยนี้แทบจะไม่สัมผัสเลยดีกว่าน้อยมาก เพราะนั้นเราจึงสูญเสียกับการที่ สร้างบรรยากาศให้เกิดความเย็นก็คือใช้ air condition กันนะครับ บ้านแต่ละหลังเนี่ยเท่าที่ผู้พูดสังเกตดูในยุคปัจจุบัน ติดแอร์กันเนี่ยสี่ห้าเครื่องอย่างน้อยๆนะครับสองเครื่องสามเครื่องนี่ปกติ สี่ห้าเครื่องนี่เป็นอย่างน้อยเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าแต่ละห้องมี air condition ทุกห้อง ที่เราสังเกตดูเนี่ยมันเป็นเรื่องความร้อนที่สั่งสม ทำให้พวกเรา เหินห่างกันด้วย บ้านยุคเก่าเนี่ยก็จะปลูกไปด้วยนะเป็นบ้านไทยๆโบราณข้างล่างจะโล่ง นะแล้วก็ไม่ได้มี air condition กัน นะครับ สมัยอดีตไม่ใช้แอร์นะจะเห็นว่า ก็ใช้ธรรมชาตินั่นเองนะ ใช้น้ำใช้ธรรมชาติที่เรา นำมา ใช้ชีวิตกัน คราวนี้จำเป็นมากที่เราจะต้อง เขาเรียกพัฒนาใจ ให้เกิดความมั่นคงในเรื่อง ความเปลี่ยนแปลงและความไม่เที่ยง ในกระแสโลก ที่เราจะต้องพบต้องเจอกัน ในเรื่องจะเป็นอากาศก็เปลี่ยนแปลง จะเป็นบรรยากาศการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนแปลง นะครับ สมัยอดีตนั้นเราเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่พูดจากันเป็น สากลในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเนี่ยนะครับแต่สมัยใหม่ ก็มีแต่ก็ไม่เหมือนสมัยอดีต อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าน้ำก็ไม่สะอาดเมื่อ ไม่นานผู้พูดได้นั่งรถ ผ่านในแหล่ง ในลำคลองแม่น้ำท่าจีนของเราส่วน สมุทรสาครจะเห็นว่า น้ำนั้นดำมาก ก็ยังนึกเสียดายเหมือนกันนะครับว่าสมัยอดีตที่เราเคยเห็น แม่น้ำใหญ่ๆขนาดนี้ ก็จะเกิดสภาพ น้ำจะใสสมัยอดีตนะครับน้ำไม่ได้ มีสีดำแล้วก็ ในในคลองต่างๆที่แจกจ่ายไปใช้ พื้นที่เกษตรกันก็ไม่ได้น้ำ เสียแบบนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ที่หยิบมาพูดจาและเปรียบเทียบกัน ก็หมายถึงเราเป็นส่วนเล็กๆที่เรา ปรารถนาจะอนุรักษ์นะครับธรรมชาติ จะเป็น ต้นหมากรากไม้บรรยากาศ และก็น้ำที่เป็นธรรมชาติทำอย่างไรจะเกิด เขาเรียกว่าปรับปรุงกันได้อย่างไร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การที่เรา อยู่กับโลกเราต้องรักษาโลก แล้วก็รักษาใจของเราควบคู่กันไป นะเพราะฉะนั้นมีความสำคัญที่เราจะต้อง เอ่อยอมรับกับเงื่อนไขและความเป็นจริงที่เราจะต้อง พัฒนาใจ เห็นความไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เราจะสู่การปฏิบัติธรรม พัฒนาใจ ซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้จิตใจของเราไม่ไหลไปสู่กระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก นะในส่วนนี้ด้วย การที่เราไม่ ไหลนั้นก็หมายถึงเรา สร้างใจของเราให้อยู่เป็นกลางๆนะครับ ไม่ได้สะทกสะท้านมากจนกระทั่ง บีบคั้น นะเมื่อถึงกาลถึงเวลาก็หมุนไปตามกระแสโลก แล้วเราก็มีการพิจารณาสังขาร พิจารณาธรรมชาติ ของดินฟ้าอากาศของ โลกที่เป็นไป และเข้าถึงจิตถึงใจตัวเราเอง เพื่อจะไม่ต้อง ทุรนทุรายมากเกินไป นะครับนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายนั้น มีหน้าที่ ในการที่จะหล่อเลี้ยงนะครับการใช้ชีวิตของเรา พร้อมกับการ เรียกสร้างบรรยากาศ ทางอากาศก็ดีนะครับทางอารมณ์ก็ดี ทางอาหารก็ดีนะครับ แล้วก็สังคมที่เราจะต้อง ปลูกฝัง สืบลูกสืบหลานเราจะต้องให้เป็น เรียนรู้เรื่องธรรมชาติแล้วเกิดสัมมาทิฏฐิกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราปลูกฝังเนี่ย มิจฉาทิฏฐิขึ้นในใจ เราก็จะโทษไปเรื่อย โทษคนนั้นโทษคนนี้ไปเรื่อยนะครับโทษสังคมรอบข้างไปเรื่อย ไม่ได้มองความเป็นจริงกันนะครับว่าชีวิตมนุษย์เรานั้นย่อมอยู่ในกระแสกรรม ที่ได้สั่งสมไว้ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ถ้าหากว่าเรายอมรับกับเงื่อนไขในกระแสกรรมอย่างนี้ เราก็จะจะไม่ทุกข์ร้อนไม่ได้ริษยาผู้อื่นนะครับ ไม่ได้มีความ เขาเรียกปรุงแต่งผู้อื่น เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ปรุงแต่งผู้อื่นนั้นเราก็มาปรุงแต่ง ตัวเราในเรื่องการใช้ชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปรุงแต่งผู้อื่นนั้น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องมิจฉาทิฏฐิมากเกินไปนะครับ จะเห็นถ้าปรุงแต่งตัวเอง โทษตัวเองนั่นรับความเป็นจริงขึ้น นะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตแล้วได้มีการสอบตัวเองเป็นเนี่ยนะครับ บรรยากาศความร้อนแบบนี้เราก็ถามใจตัวเองว่าเกิดสภาพปฏิฆะ ขึ้นในใจของเราหรือไม่ นะครับ อย่างผู้พูดเองเนี่ยจะเปิดบ่อปลาน้ำบ่อปลาก็ดีตอนกลางวัน ก็จะเปิดเป็นน้ำรินน้ำพุเนี่ยนะครับแรงมาก จริงๆแล้วการเปิดน้ำเนื่องจากรู้ว่าสิ้นเปลืองกระแสไฟ แต่เนื่องจากผู้พูดมีเจตนาในเรื่องของสร้างอากาศ และน้ำเนี่ยขึ้นบนอากาศแล้วก็ลงมาในน้ำทำให้เกิดอากาศนะเกิดออกซิเจนขึ้น ก็คือคิดถึงเรื่องธรรมชาตินะครับ รอบข้างก็จะได้บรรยากาศที่ดีไปด้วย นะครับต้นหมากรากไม้ ต่างๆก็ได้ไอจากน้ำที่เราได้เปิด ไว้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ธรรมชาติเนี่ยเราใช้ชีวิต ก็ต้องตรวจสอบจิตใจของเรานะครับ เพราะถ้าจะตรวจสอบจิตใจของเราอยู่เป็นนิดเป็นเนืองๆแล้ว เราจะเห็นว่าถึงโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง นะไปในทางหนึ่งทางใดก็ตาม เราก็จะมีการรักษา สภาพโลกที่เป็นไปตามสมควรที่เราจะสามารถทนุถนอมไว้ได้ นะเราไม่สามารถจะบังคับบัญชาผู้อื่นได้นะครับ แต่เรานั้นสามารถที่จะกระทำประโยชน์ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราได้เท่านั้นเอง แต่ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส นะครับสร้างอากาศให้มนุษยชาติ ได้หายใจกันนะครับ สร้างน้ำที่สามารถจะมีการ ฟื้นฟูได้เล็กน้อยก็ยังถือว่ามีประโยชน์ กับสังคมส่วนรวมได้เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมการที่เราตีน้ำให้มีอากาศเข้าไป นั่นก็หมายถึงเรา ก็สร้างอากาศในน้ำ ขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะนั้น จะเห็นว่าเพียงเล็กๆน้อยๆแต่ละบ้านแต่ละครอบครัว ได้ทำประโยชน์กันนะครับ เราก็สามารถจะพัฒนาจิตใจควบคู่ไปด้วย เหล่านี้ต้องหยิบมา พูดจากันเนื่องจากว่า ความจำเป็นและสำคัญที่เราต้องน้อมสู่ธรรมชาติของโลก ใช่ไหมความเจริญทั่วไป ตามที่เราได้เห็นแต่อดีตสู่ปัจจุบันนั้น ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งอากาศต่างๆทั้ง ลมเหนือลมใต้ที่เราสัมผัสกันมาแต่อดีต บรรยากาศนั้นเราสามารถรับรู้ได้ในสมัยอดีต แต่สมัยปัจจุบันเราไม่สามารถจะได้รับอากาศหรือบรรยากาศอย่างโบราณโบราณอย่างนั้น ให้เราได้ชื่นชมกันนะครับ จึงจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง สร้างบรรยากาศภายใน นะครับเรื่องราวของกระแสลมนะครับ ลมที่เกิดขึ้นนั้น ไม่สามารถจะมีอาการ ผ่อนคลายเหมือนแต่อดีตได้ นะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เราเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราปลูกฝังหรือพัฒนาการอารมณ์ของเรา นะครับ ทำอย่างไรจะให้นิ่งให้สบายขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการฝึกควบคุม นะเป็นเบื้องต้นของตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นผู้ผู้ฝึกทั้งหลายที่ฝึกปฏิบัติกันก็จะต้อง ฝึกควบคุมทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ ของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราฝึกไว้เนี่ยกายวาจาใจ นั่นหมายถึงเราควบคุมตัวเองไม่ให้สู่กระแสการปรุงแต่ง ไปสู่ความแตกแยกใดๆนะครับไปสู่การโทษผู้อื่น นะว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะนั้นเราจะเห็น การใช้ชีวิตในกระแสโลกในยุคปัจจุบันอย่างนี้ ความรุ่มร้อนในใจก็จะมีมากขึ้นเนื่องจาก มนุษย์เรานั้นย่อมไปกระแสโลก นะครับแต่ถ้าเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ เราใช้ชีวิตตามโลกแต่เราไม่ ใช้ความรู้สึกไปตามกระแสโลก ก็คือทวนกระแสโลกนะครับ เมื่อทวนกระแสโลกเนี่ยความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ต่างๆนั้น เราจะไม่สร้างความอยาก แต่เราจะสร้างกำลังใจของตัวเรา ให้มีพลังที่จะสร้างคุณงามความดี นั่นคือความมุ่งมั่น เมื่อเราสร้างคุณงามความดีนะครับ เราจะมองธรรมชาติที่เราใช้ชีวิตแล้ว เราจะมีการพัฒนาการชีวิตของเราเนี่ยให้เจริญงอกงาม ไปด้วยจิตใจนะครับที่ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยสิ่งที่เราดูแล จะเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นปู่ย่าตายาย เป็นสังคมที่เราได้เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าภายในใจของเราที่เราจะต้องสร้างขึ้น นะครับเมื่อเราสร้างใจขึ้นเนี่ยเราก็จะงดงามภายใน นะครับมีความกล้าหาญมั่นคง ในเรื่องเด็ดเดี่ยวนะครับ ไม่ได้หวั่นไหวตามกระแสผู้อื่นปรุงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่า เราไม่ปรุงตามกระแสผู้อื่นหรือเราไม่ไปปรุงแต่งผู้อื่นนั้น เราจะเชื่อมั่นในคำสั่งสอน ของพระรัตนตรัยนะครับ ว่าพระรัตนตรัยนั้น ท่านสั่งสอนเรา ให้เป็นผู้ที่ยกจิตยกใจ นะครับ สังเกตดูเนี่ยครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆที่ ท่านได้ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับโลก แต่ไม่ไหลไปตามกระแสโลกนั้น เราจะเห็นถึงความมั่นคงและความเมตตา และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สำคัญมากนะครับชีวิตเราเกิดมาแล้วต้องมีวินัยและก็มีความสุข และมีการพัฒนาจิตใจนะครับ ให้มีระเบียบวินัยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณงามความดี นะครับทำหน้าที่ ให้มีระเบียบนะครับ แล้วก็รู้จักใจเขาใจเรา ถ้าเราต้องเป็นผู้ที่จับจ่ายใช้สอย เราก็จะมีระเบียบในการใจเขาใจเราเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องเป็นผู้ที่ เอ่อเขาเรียกรอคอย เราก็ต้องควบคุมตัวเองในการทำหน้าที่ แล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามีคุณมีโทษอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตของเราในกระแสธรรม ธรรมะจัดสรรเขาจะให้ความเจริญงอกงาม โดยธรรมชาติด้วยกาลด้วยเวลานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องหยิบ ธรรมชาติมาพูดจากันในเรื่อง มนุษย์เรายุคใหม่ใจร้อน ก็ได้เหตุของการที่ไม่ได้น้อมนะครับ สิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอนเอามาแก้ไขกัน นะถ้าหากว่าเรา คนยุคเก่าเนี่ย จะเราจะเห็นกันเหมือนกันนะครับว่าคนโบราณทำไมจิตใจดี เพราะโลกยุคเก่าที่เราเห็น จิตใจที่ได้รับธรรมชาติก็จะมีการ เขาเรียกรับรู้นะครับธรรมชาติที่เป็นไป อากาศเหนือเย็นลงมาก็จะรับทราบ อากาศร้อนขึ้นมาก็จะรับทราบ แล้วไม่สู่การแก้ไขปรุงแต่ง นะจนกระทั่งฝืนธรรมชาติที่เป็นไปนะครับแต่ยุคใหม่ไม่ใช่แล้วมีการ แก้ไขนะครับถ้าร้อน ก็ใช้แก้ไขโดยใช้ air condition ถ้าหากว่าเย็นก็แก้ไขด้วย ฮีเตอร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็พูดจากันไป ในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ผู้พูดเองก็ขอน้อมนำนะครับคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ